มา มาลูกมาเร็ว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  มานี่มา มาเดินมา เก่งจริงก็เดินมา มา มาเร็ว มาเดินมา Tiger เออเดินมาลูกเดินมา มาเดินมา มาเร็ว เออมาเดินมา เดิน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  มาสิ ก็เดินมาสิเออเดินมา ขาน่ะมา มา เดินมา มาลูกมาเร็ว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  เดินมา มา มาเร็วอ่ะ มาเร็วเร็วเร็วอ่ะ มาเร็วเร็ว มา เออเดินมาค่อยๆมาลูกเออเดินมา มาลูกมาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ค่อยๆมา มาเดินมา เดินมาลูกเดินมา ก็อย่าหดขาสิก็เดินมาสิ อดทำไมล่ะขาน่ะเดินมา เออเดินมาเออทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มามามา เดินเดินอะเดินเออเก่ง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 ไอ้เก่งเก่งเก่งเดินไปไหนวะมานี่ มาเร็ว มาลูกมา Tiger Tiger มาลูกมาเดินมาเร็ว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  เดินมาไอ้ดิงดิงดิงไอ้ดิงดิงดิง มาเร็ว เออเดินมา เดินมาสิ
ไปหาหมา
เออ เอ้ยไอ้ไอ้ย
เดินไปหาหมา
อุ้ย